ทุกคนเคยรู้สึกไหม เปิด Play Store แล้วไม่รู้จะโหลดเกมอะไรดี เกมก็เยอะ แต่โหลดมาเล่นแล้วแป๊บเดียวก็ลบ เพราะอย่างนั้นคลิปนี้ไม่ได้มาขายฝัน แต่จะพาทุกคนไปดู 10 เกมมือถือ Open World ที่เล่นแล้วไปต่อได้จริงในปี 2026 คลิปนี้ดูจบแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าเกมไหนเหมาะกับเราจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับ 10 Infinity Nikki เป็นเกม Open World Fantasy ที่บวกกับ Social RPG ที่จุดขายหลักไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการสำรวจโลก แฟชั่น การแต่งตัว แล้วก็การเล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่น gameplay เชิงลึกนะคะโลกจะเป็น Open World ต่อเนื่อง สำรวจได้อย่างอิสระ ตัวละครมีระบบ Outfit Skill เสื้อผ้าแต่ละชุดนั้นมีความสามารถต่างกัน และยังร่วมเล่น co-op กับเพื่อน ทำกิจกรรมร่วมกันได้ โฟกัสกับความชิล ความสวยงาม ไม่ใช่สาย hardcore แล้วเหมาะกับใครนั้น เหมาะกับคนที่ชอบเกมสบายๆ สายแฟชั่น ถ่ายรูป หรือว่าโซเชียล เหตุผลที่ควรลองในปี 2026 โดยที่สายเกม Social Open World บนมือถือมีน้อย โดยที่ด้านตัวเกมนี้มีการอัปเดตเสื้อผ้า แล้วก็กิจกรรมใหม่ตลอด และยาวๆแบบไม่เครียดได้ อันดับที่ 9 Once Human คือเกม Survival Open World โลกหลังวันสิ้นโลก ที่เน้นความสมจริง บวกความกดดัน และก็การอยู่รอด gameplay เชิงลึก แผนที่ใหญ่มาก สำรวจได้อย่างอิสระ มีการ craft อาวุธ หาอาหาร ฐาน มีทั้ง PVE ต่อสู้กับ AI แล้วก็ PVP ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น ด้านโลกมีภัยคุกคามตลอดเวลา ไม่ใช่เกมชิล ด้านจุดแข็งของตัวเกมนี้คือบรรยากาศหนัก จริงจัง มีระบบ Survival ลึก เล่นกับเพื่อนแล้วสนุกมากๆ แต่มีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อน ต้องออนไลน์ตลอด เกมค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ เหมาะกับใครนั้น เหมาะกับสาย hardcore Survival หรือว่าคนที่ชอบ DayZ Rust แนวๆนั้นค่ะ อันดับที่ 8 Life After คือเกม Survival Open World บวก RPG แล้วก็ MMO ที่ด้าน gameplay เชิงลึกนั้น มีโลกที่กว้าง แยกเป็นโซนใหญ่ ระบบ Base Building เด่นมาก ก็สามารถ craft ของ อาวุธ บ้าน และเล่น co-op ทำภารกิจเป็นทีมได้ ด้านจุดเด่น มีคอนเทนต์ให้เลือกเล่นเยอะ เล่นได้นาน มีระบบ guild co-op ที่แข็งแรง เหมาะกับเล่นกับเพื่อน แต่ก็มาพร้อมด้วยข้อจำกัดที่จะใช้เวลาเล่นค่อนข้างมาก โซโล่อาจจะเหนื่อย แล้วเหมาะกับใครนั้น เหมาะกับคนที่ชอบเล่นยาวๆ สาย MMO หรือเล่นกับเพื่อนนั่นเอง อันดับ 7 Gangstar Vegas Open World Action ในสไตล์ GTA Offline ที่ด้าน gameplay เชิงลึก เป็นเมืองใหญ่ ขับรถ ยิง ทำภารกิจ เล่นได้แบบออฟไลน์ 100%ไม่มีระบบ MMO ซับซ้อน จุดแข็งที่ตัวเกมทำได้ดีคือเล่นง่าย ไม่ต้องต่อเน็ตเข้าเกมแล้วเล่นได้ทันทีแต่จุดอ่อน ระบบค่อนข้างซ้ำถ้าเล่นยาว ไม่เหมาะกับคนอยากเล่น co-op เหมาะกับทุกคนที่อยากจะเล่นคนเดียว หรือว่ามีปัญหาด้านเน็ตไม่เสถียร อันดับ 6 GTA San Andreas เป็นตำนาน Open World ที่ยังคงสนุกอยู่เสมอ gameplay เชิงลึกก็คือมีแผนที่ขนาดใหญ่ถึง 3 เมือง ภารกิจหลากหลาย เล่นอิสระสุดๆ ทำไมถึงยังควรเล่นในปี 2026 เพราะเป็นเกม Open World แบบ Sandbox แท้ ออฟไลน์ ไม่มีระบบกาชา เล่นยังไงก็ไม่บังคับ แล้วก็ยังเหมาะกับคนที่รักเกม Open World แบบคลาสสิก เล่นยาวๆแบบไม่ต้องออนไลน์ อันดับ 5 Wuthering Waves เป็นเกม Action RPG บวก Open World แล้วก็กาชา ที่ด้าน gameplay เชิงลึกนั้น มีระบบการต่อสู้หนักเรื่อง skill แล้วก็ timing แผนที่กว้างใหญ่ มี co-op ระบบ Echo เก็บพลังจาก monster ส่วนด้านจุดแข็งก็คือ combat ลึกกว่าหลายเกมมากๆ เล่นสนุกแม้ไม่เติม อัปเดตตัวละครอย่างต่อเนื่อง ข้อจำกัดเลยก็คือต้องพึ่งกาชา แล้วก็ต้องเล่นออนไลน์อยู่เสมอ เหมาะกับคนที่ชอบเกมแนวแอคชั่นจริงจัง แล้วก็ใช้ฝีมือในการเล่นมากกว่าปล่อย auto อันดับ 4 Ark Survival แนวเกม Survival Open World ระดับ Hardcore gameplay เชิงลึกก็คือให้ทุกคนได้เลี้ยงไดโนเสาร์ สร้างฐาน มีระบบ PVE และ PVP โลกกว้างใหญ่ให้ออกสำรวจ จุดแข็งที่ตัวเกมทำได้ดีคือมีอิสระสูงมากๆ เล่นกับเพื่อนสนุกสุด ไม่มีเกมมือถือไหนที่ทำเหมือน ด้านจุดอ่อนไม่เหมาะกับมือใหม่เพราะว่าเรียนรู้ยาก กินเครื่องนะคะ แล้วก็เหมาะกับใครนะคือเหมาะกับสาย Survival ตัวจริงนั่นเอง มาถึง 3 อันดับเกมสุดท้าย Top 3 นั่นก็คือ Minecraft แนวเกมคือเป็น Sandbox Open World ที่ไม่มีวันจบ gameplay เชิงลึกคือสร้างอะไรก็ได้ mod map เซิร์ฟเวอร์เยอะ เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ ทำไมตัวเกมยังมาแรงในปี 2026 ไม่มีเกมไหนที่สามารถแทนได้ Creativity ไม่จำกัด เหมาะกับทุกวัยทุกคนแล้วก็ทุกสไตล์แนวเกมกันเลย Top 2 นะคะกับ Black Desert Mobile คือเกม MMORPG Open World กราฟิกจัดหนักจัดเต็ม ด้าน gameplay เชิงลึกก็คือ combat เร็ว ลื่น ตัวละครปรับละเอียดมาก ด้านระบบก็มี Co-op PVP World Boss จุดเด่นจุดแข็งที่ตัวเกมทำได้ดีเลย คือภาพสวยระดับ AAA มือถือ ระบบลึกที่แค่นี้ก็น่าจะตัดสินใจในการเล่นได้ง่าย ส่วนด้านจุดอ่อนนั้น มีคอนเทนต์เยอะอาจจะล้า และต้องออนไลน์อยู่สม่ำเสมอเหมาะกับคนที่ชอบสายคอนเทนต์เยอะหรือว่ากราฟิกจะน่าจะเต็ม แล้วกับเกม Top 1 เกมนี้ Genshin Impact ทำไมตัวเกมนี้ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในใจหลายๆคน เพราะเป็นเกม Open World ใหญ่ที่บวกกับการอัปเดตไม่หยุด แล้วก็มีระบบ Elemental Combat ไม่มีใครเหมือน เนื้อเรื่องระดับคอนโซล ด้าน gameplay เชิงลึกก็คือสำรวจบวกกับ puzzle แล้วก็ Combat ที่มีระบบ Co-op เล่นกับเพื่อนคนอื่นหรือว่ากับเพื่อนก็ได้ เกมนี้ถึงเป็นอันดับหนึ่งที่เหมาะกับใครหลายๆคนมากๆ หรือว่าเหมาะกับคนที่อยากเล่นเกม Open World คุณภาพสูง หรือว่าเล่นยาวหลายปีนั่นเองค่ะ แอดมินตั้งใจทำคลิปนี้เพราะรู้ว่าการหาเกมดีๆสักเกมมันไม่ง่ายเลย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดเกมที่ไม่ใช่อีกต่อไป ถ้าชอบเกมแนว Open World นะคะ ฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวจะเอาเกมสนุกๆมาฝากหรือว่าแนะนำอีกแน่นอน